สวัสดีครับ แต้มนี้มาดูสามท้ายเกมสวยๆนะครับ เป็นการกินสามหักศอก ช่วงท้ายเกม การ เล่นย่อสั้นพบสามเรียงนะครับ ผมเล่นย่อสั้นคู่แข่งสามตัวเรียงเดินก่อน ขึ้นเป็นกึ่งโจรไปนะครับ แล้วก็ได้โอกาสยิงสองก่อนช็อตนี้ทำให้ได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เขาเข้ากินเราหลบปล่อยกินฟรี แล้วก็หนีไปเข้าฮอตแล้วก็มาหลบ แล้วก็ต่อเพื่อที่ไม่ให้เขาแทรกเข้าฮอตได้ต่อ ดันสูงขึ้นไม่ให้เข้าง่ายๆนะครับ จังหวะนี้หนีก่อนไม่งั้นโดนตัดหางนะครับ แต่ก็โดนตัดอยู่ดี หนีไป ไปนี่นะครับจังหวะนี้นะครับเป็นเหตุให้โดน กินสามนะครับ บางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ